เต่า
ยังไง
เต่า
โอ้ยพี่ตูนดูเต่าสิลูก
ใหญ่มากบ่อน้ำเต่ามาทำอะไร
มาดูมาดูตรงนี้นะมาดูตรงนี้
ตัวเล็ก คนเต่า
<laughs> เอ้ยเต่ามันทำอะไรอ่ะ
นี่คน ตัวตัวนั้นทำอะไร
<laughs> นอน
ตาบอกว่าฟาโรเนี่ย เขาเอาสัตว์เข้ามาต่างประเทศเยอะมากเลยนะ
เหรอ
พวกม้าพวกอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ โอ้ไปไป <laughs> ไปดูนะ
ไก่ที่ที่สองเยอะมาก นี่
อ๋อตัวอะไรอะลูก
ไก่อยู่ตรงนั้น
อีกัวน่า ตัวอีกัวน่า ตุน นี่ อะไรอ่ะหนู
เอาเอา เอา
แล้วเขาซื้อมาจากไหน อาหารน่ะ ไก่นกยูง peacock นกยูงอ่ะ
Peacock peacock นกยูงนกยูงพี่ตูน peacock ไงลูก
อยู่ไหน โอ้ no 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 no
โอ้น้องนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
น้องนอนอยู่
พี่ตูนเห็นไหมนอนอยู่อ่ะ
โน่นลูกเห็นไหมสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าๆนู่น
โอเค
เห็นไหมเนี่ยเขาเขาให้เขาขี่ขี่ม้า
ไหน ไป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 
ไอ้ขี่ไหมลูก
ขี่ พี่ตูนขี่ไหมหนูเคยขี่นะ
ตั้งขี่ไหมลูก
ขี่ไหม ตั้งขี่ไหมลูก
ตุนตังใส่รองเท้าผิดทางใส่ใหม่ใครใส่ให้ตุนตัง
โอ้
ใส่รองเท้าใหม่เป๊ะ
จะขี่ม้า ม้า
ครับผม โอ้ลืมเอาหมวกให้ร้าน
อ่ามา ไปแล้วไปขี่ตรงไหนอ่ะแม่ ไม่รู้มีเหรอ
เพื่อน
ไม่ตัวอะไรเนี่ย
หมา
เออ
ไม่รู้ คนขี่ม้าคนขี่ม้าอะไร
ใช่ไหม ข้างในมีอะไรอ่ะแม่
เห็นไหมมาดูม้า
พี่ตูนมามาอยู่นี่
โอ้ย
monkey monkey ไป monkey พี่ตูนเหมือนหนูเลยลูก
ทำทำมังกี้ทำท่ามังกี้
พี่ตูนทำ
ม้า
monkey
ไม่ไก่
monkey หน่อยไปเร็วไปหามาเร็ว
ตั้งโซนนะน่ะเดิน
ไปดูม้าเร็วไป
ชื่อ ชื่อชื่อ
คนนก
นก
นกอะไรอ่ะฮะ อืม ไป
บ้า
ม้า
นี่พี่ตูนดูม้าสิลูก ม้าตัวใหญ่พี่ตูนระวังระวังนะระวังนะ
ตุนอย่าไปอยู่ใกล้ขนาดนั้นตุน
หนูอยากขี่ม้า
โอ้อยากขี่ม้าเหรอลูก
ยังไม่เปิดให้ขี่ จูงออกไปโชว์เฉย
ไอ้ขี้
<laughs>
ไอ้ขี้หมา
เออ
ขี้หมา
เหม็นไหมลูก เห็นไหม
เหม็น
เห็น
แหละเหม็นแหละ
ม้าไงม้าตัวใหญ่นะ
มากิน มากิน
Chicken
สีขาวเห็นไหมลูก
ให้ดู chicken
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเขาจะมาแล้วนี่มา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 
โอ้ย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 
แท็กซี่
โอ้ยสวยจังเลยแม่ดู สีขาว พี่ตุ้น
ไปดูไก่ไหม
พี่ตุ้นตัวอะไรอ่ะลูก
ไก่ที่กิน
เรียกว่าไก่ chicken โอ้โห no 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 no
มาเด็กมาฝั่งนี้ ตุนตั้ง
ไปลูกป่ะ
ไปมา
ไปไหน
มาฝั่งนี้ลูกมาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาสวนสัตว์หย่อมหย่อม
อันนี้เข้าได้ไหมนี่ ฝั่งเนี้ย เนี่ย <laughs> ม้าเขาหันหลังให้เรา น้ำเย็น เราอยู่ที่ไหน
กล่องละสามสิบบาท
ฟาโร แม่ อันนี้น่าจะเป็นที่พักนะ ไก่อะไรอ่ะ เหรอ ไก่ตอก
มามา
เออเนี่ยไปมืออีกนะไก่ไก่ตอกไก่ตอก
ไก่ตอก
อ่าไก่ตอกอยู่ของหลวงปู่ก็มี
ไก่ตอก
อยู่หน้าเฮาเนี่ยมันไปกินข้าวอยู่หน้าเฮาไก่ตอกหลวงปู่
ไก่ตอก
ครับ
ไปดูไปดูเบิร์ดเบิร์ดโอ้โหพี่ตุน ชอบเลย
อย่าไปใกล้ขนาดนั้น
นี่นี่ตอนนั้นสีไม่เหมือนเพื่อนอ่ะยี่ นี่มีไก่
ลักกี้
มันมีไก่ด้วยอ่ะ มันมีไก่ด้วย
ครับ
ไก่ทำอะไรกับนก
เลี้ยงนก ไก่เลี้ยงลูกไก่ไก่เจี๊ยบ
คือเจียวมาจาก
ไก่คือไก่คือไก่เจี๊ยบมาจากไข่
ไข่ เนี่ย
น่ารัก
ลูกลูก มันมีมะพร้าวด้วย
ครับมะพร้าว อย่าไปดูใกล้อย่าไปอยู่ใกล้
นก
อ่ะพี่ตุนมานี่พี่ตุนไม่ใช่ที่พัก
ได้ได้ได้
ไป
ไปนั่งกินกาแฟไปลูกไปไปกินกาแฟแล้วทีนี้
ไปไป
ตาเริ่มช้ำง่วงนอน
โอ้ โหตัวใหญ่เลย
พี่นี้พี่นี้
นั่นไงมาแค่ นี่ไง พี่ตุนดูมาแค่
ลูกลูกดูมาแค่น่ะ
โอ้ มาไวมาก
พี่ตุนดูนี่เหมือนหนูเลย
แค่ ไม่
ตัวเล็ก ตูนเธอจะกลัวอะไรบ้างไหมไปจับดูดิไปจับน้องดูดิลูก
เดี๋ยวจีไว้จับสิ
เดี๋ยวจีจับน้องดูดิ
จับนี่จับ
จับดูจับดู
ตำรวจ
ไม่ไม่จะดึงนะ
อย่าดึง พี่ตุนอย่าดึงอย่าดึงของน้องนะ
เอออ่าเรียกจีจับที่ เออไม่จับไม่ดูปั๊บปะ
จีกลัว ปะปะ
ไม่ต่อ
ตูนตั้งมา
ไม่ไม่ไม่ทางนี้ทางนี้ไปหมดแล้ว
มาหมดแล้วลูกหมดแล้วมามาตั้งมา
ที่หมา